ร้านยางบ้านผู้น้อยนี่แหม่ซ้ายมือแหม่นะ
สวัสดีครับสวัสดีพี่น้อง
จ้า เขาสั่งกันยางลงไปข้างหลังก็ได้เพิ่นอยู่ข้างหลัง
ชาวรถดำชาวรถบรรทุกชาวรถแมคโครครับผม
เดี๋ยวนี้น้องเขามาอยู่ในแป๊บนึงแล้วก็ออกไปแล้วข้าวเดียว จ้าจ้า
วันนี้ก็ทำงานครับผม
จ้าจ้าจ้า เจ้ามาหอดเจ้าถ่ายอยู่ร้านยางหันก็ได้
ทำงานเหมือนเดิมครับ
จ้าเพิ่นมาหอดก่อนที่แรกเพิ่นว่าสิมาที่เพิ่นแล้วออกแต่เช้าเพิ่นเลยมาหอดสามโมงข่อยว่าสิโทรบอกเจ้าอยู่
จอดกำลังสิ เติมน้ำมัน
เอาซำนี้ละ
สิเริ่มงานครับผม
จ้าสวัสดีค่ะ เอา สร้างดีเทียนสิออกมาเอาออกมาหอดไฟแดงเรานี่เขาโทรมาพูดแต่ว่า ผู้เจ้าของดีเทียนว่าสี่โมงบัดนี้เจ้าของดีเทียนมาหอดก่อนมาหอดสามโมงตอนสิโทร
อากาศร้อนครับพี่น้อง ทำงานกันไปเรื่อยๆครับพี่น้อง เป็นไงเนาะพี่น้องพากัน ได้เหตุการณ์ในงานบ่ครับผม ชาวรถบรรทุกชาว รถดำ และรถแมคโคร ก็ยังทำงานกันอยู่เนาะ มันยังไม่ถึงหน้าฝน ก็เฮ็ดกันไปเรื่อยๆครับ